นี้นะครับก็เป็นบริเวณเสาเข้าเขตในของ สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ทางด้านที่มาจากสถานี Banpong ตอนนี้ผมมารอดูขบวน สองห้าแปด กับ สองห้าสี่ ซึ่งเข้ามาไล่เลี่ยกันอยู่ครับ ซึ่งผมคาดเดาว่าขบวน สองห้าแปด อาจจะต้องจอดรอ นอกเสานะครับ แล้วก็ปล่อยขบวน สองห้าสี่ เข้าสถานีหนองปลาดุกก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไง เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นขบวน สองห้าแปด นะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาครับ อ๋อรู้สึกจะเป็นไปตามที่ผมคาดนะครับ ขบวน สองห้าแปด เคลื่อนตัวไปรอ ขบวน สองห้าสี่ โอ้ไม่ใช่อะ รู้สึกขบวน สองห้าแปด จะเข้าสถานีหนองปลาดุกก่อนนะครับ สายสัญญาณไฟสีชำรุดแล้วผมเลยมองว่านึกว่าจะต้อง จอดรอนอกเสานะครับ เห็นขบวน เห็นอยู่ไกลๆนะครับว่าขบวน สองห้าแปด กำลังเข้าทางหลีกสถานีหนองปลาดุกนะครับ แล้วก็มองกลับมาด้านนี้นะครับ ขบวน สองห้าสี่ ก็กำลังจะ วิ่งผ่านจุดที่ผมยืนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือให้ขบวน สองห้าแปด เข้าทางสองหนองปลาดุกนะครับ แล้วก็ ให้ขบวน สองห้าสี่ ไปก่อน เพราะขบวน สองห้าแปด นี่ยังมีเวลาจอดหลีก ขบวน สามหนึ่ง อยู่ด้วยครับ ก็เลยต้องให้ขบวน สองห้าสี่ ไปก่อน ขบวน สองห้าสี่ ก็กำลังจะเข้าสู่สถานีหนองปลาดุกแล้ว แล้วก็คงจะได้เดินก่อน ขบวน สองห้าแปด ที่หนองปลาดุกนี่แหละครับ น่าเสียดายนะคาดการพลาดไปถ้า มาแซงกันตรงก่อนเข้าหนองปลาดุก นี่ผมคงจะได้วันนี้คงจะได้ภาพที่สวยกว่านี้ครับ